สวัสดีจ้า วันนี้มาทำพาสต้าปลาแซลมอนซอสครีมกันจ้า มาดูส่วนผสมจ้า ส่วนผสมก็จะมีปลาแซลมอน กระเทียมซอย หอมใหญ่ ครีมนมสด ผงคาโบนาร่า ไข่แดง เห็ดแชมปิยอง พาสต้าเปลือกหอย พาร์เมซานชีส ออริกาโน ใบผักชี ไม่มีพาสลีย์ใช้ผักชีแทน พริกไทย เกลือ ขั้นตอนแรกจะต้มพาสต้าก่อนจ้า จะต้มประมาณเจ็ดนาที มาต่อทอดปลาแซลมอนจ้า จะทอดแค่พอสุกไม่ถึงกรอบ ทอดปลาเสร็จแล้วมาทอดกุ้งจ้า จะใส่กุ้งด้วย ขั้นตอนต่อไปมาทำครีมซอสจ้า ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน แล้วใส่กระเทียมซอยลงไปเจียว จะเจียวแค่พอหอม พอกระเทียมเริ่มหอมก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปผัด ตอนนี้ผัดหอมใหญ่เริ่มสุกแล้วก็จะใส่ครีมนมสดลงไปจ้า ตามด้วยผงคาโบนาร่า จะใส่น้ำนิดนึงแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันจ้า แล้วก็ใส่เห็ดแชมปิยอง แล้วมาปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย ออริกาโน ตามด้วยพาร์เมซานชีส แล้วก็คนให้ชีสละลาย พอชีสละลายก็จะใส่พาสต้าลงไปเลยจ้า ตามด้วยกุ้งที่ทอดไว้ และปลาแซลมอนจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้ง สุดท้ายใส่ไข่แดง แล้วก็ปิดไฟได้เลยจ้า เพื่อไข่แดงจะได้ไม่สุก แล้วก็ใส่ใบผักชี ไม่มีใบพาสลีย์ใช้ผักชีแทน แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า พาสต้าปลาแซลมอนซอสครีม มากินพาสต้าด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ อร่อย.